ข้าพเจ้า นางปิลันธนากินเลศ เกิดเมื่อวันที่สองกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคอมพิวเตอร์ศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองอ้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขตสอง ประวัติการทำงาน เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอน หลักสูตรคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพธาตุพนม จังหวัดนครพนม ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปฏิบัติหน้าที่ครูธุรการ โรงเรียนอนุบาลศาสนสิทธิ์อำนวย อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองอ้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขตสอง งานที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่สี่ เจ้าหน้าที่งานบริหารวิชาการ การจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา จัดทำการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ครูเวรประจำวันอังคาร และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ในการสอนรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วิชางานบ้าน วิชาอาเซียน และวิชาแนะแนว ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าเป็นผู้แต่งกายเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนด ไม่เคยขาดราชการและมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาราชการที่ได้กำหนดอย่างเข้มแข็ง เป็นผู้ที่พูดจาไพเราะ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์เสมอมา สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี การเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีต ประเพณีและวัฒนธรรมของท้องถิ่น สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ มีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์อยู่เสมอ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต และจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ทำการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวบ่งชี้ เพื่อนำไปสู่การวางแผนในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เพื่อตอบสนองความสามารถ และความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ได้มีการสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ที่ครูควรให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน ได้มีการสอดแทรกเพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้แก่ผู้เรียน ได้มีการจัดกิจกรรมกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรดังต่อไปนี้ เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสูตรการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งจัดขึ้นโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนการสอน ตลอดจนแนวทางในการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนกับเพื่อนร่วมงานเสมอมา ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการพัฒนาศักยภาพให้กับผู้เรียน ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี เพื่อให้งานที่ได้รับมอบหมายนั้นสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาบูรณาการกับรายวิชาที่ได้รับมอบหมาย มีการผลิตสื่อมัลติมีเดีย เพื่อช่วยในการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น